สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายแก้ว Family สิพาเอาใบตะไคร้หอมใส่คอกไก่นะคะ เพราะว่ามันมีไรเนาะ ไรกัด เฮาแก้ไรด้วยตะไคร้หอม แล้วยายแก้วจะเอาตะไคร้หอมปูนำคอกไก่เนาะ เฮาไล่ไก่เนาะ กำจัดไรไก่เนาะ เฮาก็ย้ายไว้ เฮาสิไล่ให้หนีเนาะ บ่แม่นมันฆ่าเด้พี่น้อง มันไล่ซื่อ ไล่ไก่หนีเนาะ เอาย้ายในคอกมัน สูตรโบราณ สูตรโบราณ โบราณเพิ่นบ่พาใส่สูตรใส่ยาเนาะ จริงยาฉีดก็มีขาย แต่ว่ายายแก้วมีตะไคร้หอมอยู่ แก้วก็เลยบ่ใส่เนาะ เอาใส่สมุนไพรบ้านเฮานี่ล่ะ เสร็จแล้วดี ไป ขยับ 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 การใส่ตะไคร้หอมเนาะ มันบ่ได้ฆ่าคือยาท้องตลาดเนาะ เพียงแต่มันไล่ให้มันหนีออกจากหม่องนี้นะ แต่ว่าผู้ใดอยากฆ่าก็แล้วแต่เนาะ แต่ยายแก้วไล่เอาซื่อๆ นี่ คือแมงไม้มันกัดผักกัดหยัง เฮาก็ไล่เอาซื่อๆ เนาะ เฮาบ่อยากฆ่าเนาะ ก็เพิ่นก็บ่ได้มีหยังหลายดอกพี่น้อง ก็ได้กินอยู่ผักก็ได้ ผักปลอดสารก็ได้กินก็ย้อนตะไคร้หอมเนาะ มีไก่มีไรแล้วก็ใช้ตะไคร้หอมนะคะ ปูคอกมันนะคะ จะใส่รังมันก็ได้ แล้วแต่เฮาเนาะ เฮาอยากใส่ฮังมันบ่ หรือบ่ใส่ก็แล้วแต่เฮาเนาะ มันก็สิพากันจิกกินเบิ่งมันหอมเนาะ มันตะไคร้หอม ยายแก้วมีกอหนึ่ง บ่ปลูกหลายพี่น้อง ปลูกกอเดียวก็ใส่บ่เบิดดอก เฮ็ดยาไล่แมลงกะเฮ็ดน้ำหมักไล่แมลงก็บ่ได้ใส่หลายเนาะ ใส่สามหัวเนาะ ทุบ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  หั่นก็ได้ ทุบก็ได้ ทุบ แช่น้ำไว้คืนหนึ่งก็เอามาฉีดพ่นเนาะ เฮาบ่ว่างมื้อใหม่เฮาจั่งฉีดก็ได้ ฉีดก็ได้ ใส่ละลายน้ำใส่บัวหดก็ได้ คือยายแก้วเฮ็ด ยายแก้วเอาละลายน้ำหดใส่บัวเลย มันสิลงไปในดิน เพราะว่าพวกแมลงมันสิลงไปไข่อยู่ในดิน ไข่แล้วมันสิเป็นเพลี้ยพี่น้อง เบิ่งผักยายแก้ว เก็บกินแล้วถังหนึ่งเนาะ ถังสีหนึ่ง ผักกวางตุ้งขาว แล้วก็ผักโหม ยายแก้วก็เก็บกินซุมื้อเนาะ ผักปลอดสาร บ่เป็นอันตรายพวกนี้ มันเป็นสมุนไพรพื้นบ้านเฮา มันบ่แม่นสารพิษพี่น้อง อยากให้ทุกคนหันมาปลูกผักอินทรีย์เนาะ สิได้ร่างกายแข็งแรงเนาะ บางคนก็ว่าบ่อยากอายุยืนก็บ่เป็นหยังเนาะ <laughs> แต่ยายแก้วอยากอายุยืนเป็นหยัง ยายแก้วอยากอยู่โดนๆ อยากเบิ่งโลกเบิ่งโดนๆ นะ อยากเบิ่ง อยาก จั่งใดล่ะ อยากมีความสุขโดนๆ เนาะ อยากม่วน อยากหยัง อยากเซลฟี่ให้พี่น้องเบิ่ง อยากมีเพื่อนคุยอิหยังนี่แหละ เฮาก็มีความสุขไปอีกแบบเนาะ มีผู้เฮ็ดเกษตรอินทรีย์ คือยายแก้ว ยายแก้วก็ดีใจเนาะ ยายแก้วก็สิถ่ายทอดให้เอฟซีทุกคน ที่เพิ่นบ่อยากใช้สารเคมีเนาะ เพิ่นอยากเฮ็ดผักอินทรีย์ เฮ็ดจั่งใดก็เบิ่งคลิปยายแก้วตลอดค่ะ ยายแก้วก็สิสอนเฮ็ดเนาะ เริ่มแรกมันก็สิยากๆ แหน่ เพราะว่าเฮาบ่ทันได้ถนัดเนาะ พอถนัดแล้วก็สบายง่าย เฮ็ดผักปลอดสารง่ายกว่าผักเคมีพี่น้องเนาะ เอา สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องยายแก้ว Family หน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย